คุณผู้ชมดูเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสกันหน่อยค่ะเป็นชาย4คนบุกเข้าไปนะคะแล้วก็ไปก่อยิงนายกเทศมนตรีอยู่ที่รือเสาะจังหวัดนราธิวาสยิงรัว19นัดเสียชีวิตค่ะที่พาคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ณนาทีที่เกิดเหตุค่ะ พนักงานต้องวิ่งหนีกันชุลมุนเลยนะคะเนี่ยน่ากลัวมากวงจรปิดจับภาพ4คนร้ายสวมชุดฮิญาบอำพรางตัวแล้วเข้ามาในอาคารสำนักงานห้างหุ้นส่วนจำกัด
อืมค่ะ
Hand in Hand ที่รือเสาะนราธิวาส จากนั้นคนร้าย2คนใช้ปืน M16 เข้าไปรัวยิงนายวิเชษฐ์หรือว่านายกอาร์มอายุ55ปีนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ19นัดเสียชีวิตค่ะที่ขณะที่ท่านนั่งประชุมอยู่ในห้องประชุมนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายวันนี้ และคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้พนักงานกว่า100ชีวิตตกอกตกใจวิ่งหนีตายกันชุลมุนเลยค่ะ พอกลุ่มคนร้ายมั่นใจว่านายกอาร์มเสียชีวิตก็มีการออกจากจุดเกิดเหตุแล้วก็จะมีภาพที่นี่ค่ะขึ้นมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่หน้าอาคารโดย1ใน4คนร้ายจังหวะนี้ยังใช้ปืน M16 ยิงขึ้นฟ้า2นัด เหมือนเป็นการเปิดทางหลบหนีด้วย หลังรับแจ้งเหตุนะคะตำรวจสภ.รือเสาะพร้อมด้วยพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบศพนายวิเชษฐ์คือจมกองเลือดเสียชีวิตข้างเก้าอี้บาดแผลก็คือถูกยิงด้วยอาวุธปืน M16 เข้าที่หน้าอก19นัดค่ะเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่ในห้อง19ปลอกแล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่ที่ทางเข้าสำนักงานอีก2ปลอก เบื้องต้นมีการส่งศพนายวิเชษฐ์ไปชันสูตรพลิกศพที่โรงพยาบาลรือเสาะนะคะจากนั้นจะมอบให้ญาติรับศพไปประกอบพิธีทางศาสนา จากการสอบสวนเนี่ยนายกอาร์มหรือว่านายวิเชษฐ์มีฐานะเป็นที่ปรึกษาของห้างหุ้นส่วนจำกัด Hand in Hand ค่ะณขณะเกิดเหตุเนี่ยกำลังนั่งประชุมพูดคุยกับประธานวิสาหกิจของบริษัทอยู่แล้วก็มีเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมอีก2คนภายในห้องประชุมจากนั้นตามที่เราเห็นคนร้าย4คนบุกเข้ามาแล้วใช้ปืน M16 ยิงใส่ร่างคุณวิเชษฐ์19นัดแล้วหลบหนีไป
ค่ะ
ตำรวจตอนนี้เนี่ยเร่งแกะรอยเบาะแสคนร้ายก็คือภาพจากวงจรปิดในมุมต่างๆแล้วก็สอบปากคำพยานแวดล้อมตำรวจเชื่อว่าคนร้ายมุ่งเป้าหมายทำร้ายนายวิเชษฐ์หรือว่านายกอาร์มเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ จากนั้นในช่วงบ่ายของวันเดียวกันค่ะทางพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่4พร้อมด้วยพลตำรวจโทปิยวัฒน์ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสและผู้บังคับการภูธรจังหวัดนราธิวาสต้องยอมรับคดีนี้คดีใหญ่และสะเทือนขวัญมากนะคะ
อืมค่ะ
ทุกหน่วยงานลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุทางด้านพลตำรวจโทปิยวัฒน์บอกว่าณเบื้องต้น ตำรวจเนี่ยตั้งปมสังหารโหดไว้ 4 ประเด็น ก็คือตามหน้าจอค่ะ ปัญหาความมั่นคง ปมเรื่องของธุรกิจ ความขัดแย้งส่วนตัว และปัญหาเรื่องของประเด็นการเมือง ตอนนี้ให้น้ำหนักกับทุกประเด็น สำหรับนายกอาร์มหรือว่านายวิเชษฐ์เนี่ยนะคะ เป็นนายกเทศมนตรีตำบลรือเสาะ2สมัย เป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดนราธิวาส2สมัย เป็นกรรมการวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสแล้วก็เป็นที่ปรึกษาของห้างหุ้นส่วนจำกัด Hand in Hand ก็คือจุดเกิดเหตุนี้
อืม
จริงๆ จุดนี้เป็นโรงงานผลิตเสื้อผ้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ปกติแกก็จะทำงานที่โรงงานแห่งนี้เป็นประจำ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของโรงเรียนอนุบาลรือเสาะด้วย ความเคลื่อนไหวล่าสุดคุณผู้ชมช่วงสายที่ผ่านมา ในมุมของครอบครัวผู้เสียชีวิตค่ะ ภรรยาของผู้เสียชีวิตคุณรัชดา พนักงาน ครูนักเรียน ร่วมกันจัดสถานที่เพื่อจะรอรับศพนายกอาร์มนะคะ ที่เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลรือเสาะเดี๋ยวจะมาทำพิธีรดน้ำศพในเวลา 14 นาฬิกาแล้วก็เตรียมความพร้อมการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพในเวลา 15 นาฬิกาในวันนี้ด้วย ซึ่งก็มีหน่วยงานราชการและองค์กรต่างๆทยอยนำพวงหรีดมาเคารพศพกันอย่างต่อเนื่องเป็นภาพนี้นะคะ
ค่ะ
จริงๆนักข่าวก็ไปขอสัมภาษณ์ภรรยาแต่ณตอนนี้เธอปฏิเสธโดยบอกเพียงว่ายังไม่พร้อมค่ะ ให้ข้อมูลคร่าวๆว่าที่ผ่านมาสามีไม่เคยบอกหรือพูดคุยเรื่องปัญหาอะไรกับเธอสามีเป็นคนที่ไม่ชอบมีปัญหากับใครหรือถ้าดูแล้วว่าไอ้ประเด็นเนี้ยมันจะเกิดปัญหาสามีจะเลือกไม่เข้าไปยุ่งด้วยซ้ำออกจะเป็นคนหนีปัญหาด้วยซ้ำนี่คือข้อมูลจากภรรยาคือไม่น่าจะมีความขัดแย้งกับใครนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าคดีตำรวจอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่า4ประเด็นที่ตั้งไว้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้งแต่ที่ให้น้ำหนักมากที่สุดก็คือเรื่องของการเมืองท้องถิ่นในตำแหน่งนายกอบต.ที่จะครบวาระในอีกไม่นานแล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดผู้เสียชีวิตก็คือนายกอาร์มเนี่ยแกลงเลือกตั้งอีกสมัยคู่แข่งจะเอาชนะได้ยากรวมทั้งผู้ตายยังเป็นหัวคะแนนแล้วก็เป็นฐานเสียงสำคัญด้วย นอกจากนี้สิ่งที่ตำรวจมุ่งเป้าก็คือคนภายในโรงงานอาจจะเป็นคนแจ้งเบาะแสหรือชี้เป้าให้กลุ่มคนร้ายเข้ามาสังหารค่ะคือพฤติกรรมคนร้ายเนี่ยไม่ได้มุ่งทำร้ายคนอื่น
ค่ะ
นั่งประชุมกันอยู่4คน3คนไม่ยิงเลย
อืม
มุ่งเป้ายิงนายกอาร์มคนเดียวเลยนะคะตำรวจเดี๋ยวจะมีการนำปลอกกระสุนปืนไปตรวจสอบว่าก่อนหน้านี้มีการใช้กระสุนปืนเหล่านี้ก่อเหตุที่ไหนมาแล้วบ้างค่ะ
ค่ะ